สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน ช่องที่เป็นแหล่งรวบรวมไอเดียและความรู้ แบบบ้านสารพัดอย่าง สำหรับวันนี้ทางเราขอนำเสนอแบบบ้านสุดพิเศษ ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวเช่นเคย แต่การตกแต่งนั้นเป็นสไตล์แบบคอนเทมโพรารี แบบบ้านยกตัวสูง ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 168 ตารางเมตร ซึ่งการตกแต่งสไตล์นี้กำลังเป็นที่นิยมกันอย่างมาก สำหรับใครที่จะสร้างบ้านนั้น สามารถนำแบบบ้านหลังนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะสไตล์การออกแบบบ้านหลังนี้นั้น เหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราอย่างมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ที่กล่าวไว้ 168 ตารางเมตร โดยผลงานการก่อสร้างเป็นของทีมงาน The Best Home รับสร้างบ้าน จะสวยงามและดีไซน์ถูกใจขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยนะคะ ลักษณะของบ้านหลังนี้โดยรวมแล้วดีไซน์สวยมาก ตัวบ้านเน้นไปทางโทนสีเทาอ่อน และเพิ่มลูกเล่นไม่ให้จืดชืดด้วยไม้เทียมสีน้ำตาล ทรงหลังคาเป็นแบบปั้นหยา ด้านข้างของบ้านนั้นมีพื้นที่จอดรถ ถือว่าดีไซน์บ้านด้วยพื้นที่ใช้สอยได้อย่างมีประโยชน์ สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ส่วนงบประมาณในการสร้างนั้น อยู่ที่ราวๆ 2.3 ล้าน ถึง 2.5 ล้านบาทเท่านั้น มาชมมุมภาพมุมกว้างของบ้านหลังนี้ค่ะ สวยงามมาก แถมยังมีพื้นที่สีเขียวอีกนะคะ มีการปูหญ้าเพิ่มความร่มรื่นและเป็นธรรมชาติ สบายตาเป็นอย่างมาก ในมุมของหน้าบ้าน ซึ่งเห็นไปถึงตัวรั้วของหน้าบ้าน นั้นยังคงใช้โทนสีเทาอ่อนอยู่ให้เข้ากับตัวบ้านมากยิ่งขึ้น พื้นที่ที่จอดรถ ด้านหน้ามีการเทคอนกรีต แถมที่จอดรถยังมีหลังคาอีกด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่รอบๆบ้านนั้น อย่างที่บอกบ้านถูกยกตัวสูงจากพื้น และรอบๆบ้านนั้น พื้นที่เทด้วยคอนกรีต เพิ่มความสะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น มาดูต่อกันในบ้านนะคะ เป็นห้องโถงรับแขก มีความสวยงามในการดีไซน์แบบเรียบง่าย แต่ออกมาได้อย่างหรูหรามากเลยทีเดียว โดยการเลือกพื้นกระเบื้องหินอ่อนแผ่นใหญ่ มีลวดลายเล็กน้อย การเลือกโคมไฟ และการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครัน ตัวสีม่านนั้นช่างเข้ากับบ้านมาก ทำให้บ้านดูโปร่งตาด้วยแสงที่ส่องเข้ามาในบ้าน และนี่ก็คือห้องน้ำห้องแรกค่ะ เราเริ่มมาดูห้องนอนทั้ง 3 ห้องกันนะคะ นี่คือห้องนอนห้องที่ 1 มีการตกแต่งคล้ายกับห้องรับแขก แถมยังมีห้องน้ำในตัว สะดวกต่อการใช้งาน ห้องนอนห้องที่ 2 ค่ะ และสุดท้ายห้องนอนห้องที่ 3 ห้องน้ำห้องสุดท้ายค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 2 ห้องนะคะ ห้องน้ำ ในส่วนของห้องครัวนั้น เรียบหรูไม่แพ้กันเลยค่ะ การใช้พื้นที่ในตัวบ้าน และยังมีพื้นที่นอกบ้านอีกนะคะ ซึ่งด้านนอกนั้นจะมีการติดตั้งเคาน์เตอร์เหมือนกัน มีอ่างล้างจาน พื้นที่ตรงนี้เป็นส่วนของด้านหลังบ้าน มีบันไดขึ้นลงไปด้านล่างของบ้านด้วยค่ะ และนี่คือแปลนของแบบบ้านหลังนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์คอนเทมโพรารีสวยเรียบหรูเอามากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับบ้านหลังนี้เหมาะกับคนที่มีงบอยู่พอสมควรนะคะ หากใครที่อยากจะได้แบบบ้านประมาณนี้ แต่งบไม่มากขนาดนี้ ก็สามารถนำไปปรับใช้ว่าอยากจะตัดอะไร อยากจะเพิ่มอะไรได้บ้าง เพื่อประหยัดงบ และได้บ้านที่เราชอบอีกต่างหากนะคะสำหรับวันนี้ทางบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าว่าจะพาไปชมไอเดียบ้านหลังไหนกันอีก ขอบคุณค่ะ